ครับกลับมาพบกับร้านร้อยแปดซ่อมคอมในเครื่อง oppo นะครับ oppo A แปดสาม นะครับตัวนี้นะครับลูกค้าเฮ็ดตกน้ำมานะครับว่าตกแป๊บเดียวนึงว่าซั่นครับล้างออกให้แหน่เพิ่นว่า <laughs> เบื้องต้นนะครับผมเปิดเบิ่งแล้วคือบ่ติดนะครับนี่ครับเปิดสวิตช์ดูแล้วไม่ติดนะครับ เอามาเบิ่งครับอาการมันจะเป็นจังไดนะครับสิไปต่อหรือพอส่ำนี้นะครับ <laughs> อ้าว มันก็ตกนิดเดียวนะครับ แต่ไฟดูด ไฟดูดก็ ดูดนิดเดียวครับแล้วคนก็ตายแค่เหลือครับ นี่ครับโอ้น้ำนะครับ มาเบิ่งกันครับว่า มันจะไปได้หรือเปล่านะครับ จุ๋มหนึ่งครับลูกค้าบาล้างเครื่องนะครับเบิ่งทีละครับน้ำครับ สังเกตน้ำนะครับก็ถือว่า โอ้หลายเติบนะครับ อ่ะโอเคครับ อันนั้นก็เช็ดก่อนครับ ถือว่าหลายนะครับ โอ้หลายสมควรนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะครับอ้าวดับแรกก็เปิดก่อนครับผม เพื่อจะเอาขั้วแบตออกแล้วก็ ลองเช็คดูครับว่ามันจะ ติดหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นนี่คือ เขาถอดล่างนะครับถอดล่างนะครับถ้าบ่เสียหายหลายก็คือประมาณสองใบแดงถึงสามใบแดงนะครับ ถ้าเสียหายหลายหรือจังไดก็ค่อยแจ้งลูกค้าครับผม ประมาณนี้นะครับ ผมมาอาการนี้น่าจะหนักพอสมควรครับเบิ่งนี่แหละครับ หนักพอสมควรครับนี่ หนักพอสมควรนะครับ ก็เลยเอาขวดแบตออกก่อนครับ คือสิได้ออกถอดออกเบิดครับผม แบตนี้ไม่ถอดดีกว่าครับ อ้าวเดี๋ยวถอด โซนล่างมั้งครับ เบื้องต้นทำเอาจอเสียครับนี่ อันนี้ก็ บันทึกหรือว่าอัดให้ลูกค้าเบิ่งนำนะครับ ในการทำงานนะครับเบื้องต้นนะครับผม เบิ่งทีละครับโอ้โหสุดยอดครับ ชุ่มฉ่ำนะครับชุ่มฉ่ำ โอ้ย อ่าชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะครับ ผมมาโอกาสรอด โอกาสรอดนี่ น้อยน้อยนะครับน้อย ชุดใหม่วันนี้ครับมา ชุดใหม่ชุดอันนี้เนี่ยนะครับ อ่ะเบื้องต้นก็เอามาล้างนะครับทำความสะอาดนะครับ เอามาล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ ครับอ่ะแกะแบตออกเลยครับ ผมบอกไว้โอกาสรอดนี่คือ น้อยมากครับ จอนะครับไปพวกนี้นะ หมดแล้วครับเบิ่งละ จอช็อตแล้วครับเมื่อวานนี้ อ้าว เบื้องต้นก็ ประมาณนี้นะครับผม เต็มคาราเบลครับผม เต็มคาราเบลนะครับ อ้าวถอดทุกอย่างครับผม กล้องหน้าครับผมอ่าถอดเอามาเป่านะครับดูก่อนเป่าล้างแล้วก็ไล่เช็ค มันก็ไม่แนะนำให้ลูกค้าไปต่อหรอกครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้มันราคาไม่สูงเท่าไหร่ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ข้อมูลก็
Every heartbeat,
ว่ากันอีกกรณีหนึ่งครับ โอเคครับนะ เต็มครับ
the song.
โอเค อ่ะประมาณนี้ครับแกะล้างเครื่องนะครับ หรือว่าแกะฝาหลังหรือจะเปลี่ยนจอก็ ประมาณนี้ครับคือเป็นแนวทางครับสำหรับ oppo A แปดสาม ครับ โอเคครับผมขอบคุณครับที่รับชมคลิป